สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคือเรื่องคลิปนี้เราจะมาส่องนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าที่เขาทิ้งคุณไป กับหัวข้อที่ว่า เสียงร้องครวญทุกข์ทรมานนะคะจากคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าที่เขาทิ้งคุณไป ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะแอร์ธาตุลมมิถุนกุม ทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วอธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสไฟธาตุไฟเมษเสธนู เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกรอคอเรียราศีกุมธาตุลมมาราศีเมษราศีพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี23 25 2 26 11 24 17แล้วก็18นะคะมาดูซิว่า หลังจากที่เขากับคุณนะจบความสัมพันธ์ไปคนรักเก่านะชีวิตเขาเป็นอย่างไร ขอดูซิว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไร สามคทายังยืนรอ เขานะคะ มีความเจ็บปวดเสียใจมากๆและยังมีในเรื่องของการรอคอย อาจจะเป็นการรอคอยใครสักคนหนึ่ง หรือว่ารอคอยความสัมพันธ์ที่เขาต้องการนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าการที่เขากับคุณจบกันไป มันยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะมันยังมีสายใยหรือว่าความต้องการที่อยากจะ แสดงออกถึงความรัก ที่มีต่อกัน สิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ณตอนนั้นเวลานั้น มันเป็นในเรื่องของการที่ ตัวของเขา เหมือนรักแล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณมากนะ แล้วก็ อยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณแต่ณตอนนั้นเวลานั้นการที่เขาปฏิเสธคุณ ไม่สนใจใยดีคุณนะไม่ใส่ใจคุณหรือว่าเมินเฉยคุณหรือว่าไปสนใจสิ่งอื่น ไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น ภายในใจของเขา รู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะต้องเลือกสิ่งไหน ตัวของเขายังนิ่งอยู่นะคะกับความรู้สึกที่เขาคิด ในใจของเขาเลือกคุณ แต่ณตอนนี้เวลานี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคือมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะเป็นแฟน นะ แต่ณตอนนั้นเวลานั้นเขาเลือกที่จะไม่ใส่ใจเลือกที่จะไม่สนใจคุณ ก็เลยนะคะ ด้วยความที่ตัวของคุณ อาจจะเข้าใจผิดแล้วว่าเขาไปเลือกคนอื่น ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นแล้วนะคะไม่สนใจคุณแล้ว ก็เลยนะคะ ทำให้คุณเมินเฉย ตอนนี้เขากำลัง ยืนรอทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะกับความสัมพันธ์ เสียงร้องครวญครางทุกข์ทรมานใจจากคนรักเก่าคนคุยเก่านะคะ เขาอยากจะเล่าอะไรให้คุณฟัง เป็นเหมือนพลังงานคุยคนคุยกันเลยนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาไปไหน ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยมันเป็นยังไง The Temperance มีระยะทางมีความห่างไกล มี The Lover แสดงว่าคุณไปรักไปชอบ กับคนที่เขาอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นอยู่มีตัวเลือกอื่นอยู่ นะคะแต่ในใจของเขาเนี่ย มีความ รักแล้วก็ชอบคุณสนใจคุณมากๆเขาสวยหล่อ perfect นะคะเขามีชื่อเสียงเขาหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะในแวดวงสังคมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ พูดจาอ่อนโยนอ่อนหวานอัธยาศัยดีนะ friendly คุยสนุกสนานกับคนอื่นนะตำแหน่งหน้าที่การงานมีความมั่นคง นะแต่ก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย เคยมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมาก่อนเคยแต่งงานมาก่อนเคยมีแฟนมาก่อน แต่เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีระยะทางมีความห่างไกล และนะคะ The Judgment มันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมหรือว่าความสัมพันธ์เก่าที่เขา พัวพันอยู่อาจจะยัง มีการ ติดต่อพูดคุยหรือว่ามีการช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างกันด้วยนะคะหรือว่าตัวของคุณอาจจะไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ที่เขามีว่าเขาจบ จริงๆหรือเปล่าเคลียร์จริงๆหรือเปล่านะก็เลยทำให้ตัวของคุณไม่ได้ เหมือนกับ สนใจนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงร้อง ครวญทุกข์ทรมานใจจากคนรักเก่าคนคุยเก่า ที่เขาทิ้งคุณไปเขาไม่เลือกคุณ เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร พลังงานเหมือนเขาโสดโสดแต่แบบ โสดเหมือนมีความสัมพันธ์เก่าคาราคาซังอยู่โสดแล้วก็โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ได้นะคะเสียงร้องครวญคราง จากคนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่า เขาบอกว่าเขาอะ ตอนนี้ ทำงานเหนื่อยมาก แล้วก็เหมือนกับว่าต้องการเวลาที่จะพักผ่อน ต้องการเวลาที่จะคิดทบทวน ถึงเรื่องราวนะที่มันเกิดขึ้นกับเขาไม่ว่าจะเป็นความรัก ที่ อยู่ด้วยตอนนี้เวลานี้ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า กำลังจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ตัวของเขาคือแบบ มันมีความทุกข์ทรมานใจมันมีความเจ็บปวดเสียใจ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ นะเลือก ตัดจบความสัมพันธ์นี้ไปเพราะว่ายังมีความผูกพันยังมีความรัก นะคะยังมีความไม่กล้ายังมีความกลัวอยู่นะคะก็เลยเหมือนกับว่า เขา ยังอยากจะ ยื้อความสัมพันธ์ที่มีปัญหานี้ไว้อยู่นะคะยังไม่กล้าเลือกยังไม่กล้าตัดจบนะคะ และ เสียงร้องครวญครางจากเขาการที่เขา ตัดสินใจ ทิ้งคุณมาในขณะที่ตัวของเขาเนี่ย ยังมีความรู้สึกเสียดาย นะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะยังไม่กล้าเลือกแล้วก็ยังไม่มั่นใจด้วยกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือกความสัมพันธ์เก่า นะคะครอบครัวเก่าก็ได้แฟนเก่าก็ได้ ซึ่งทำให้เขาเจ็บปวดมากๆเสียใจมากๆแต่เขาก็ยังเหมือนกับตัดสินใจจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ยังต้องการที่เหมือนกับ รอดูไปก่อนนะคะว่า สิ่งที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ย มันจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นความสุข ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอารมณ์นี้นะการที่เหมือนกับว่ากลับมาเลือกความสัมพันธ์เก่าเหมือนมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะคะกับคนเก่า เขายังไม่มั่นใจเลย นะว่าชีวิตเขาจะมีความสุขไหม ความสัมพันธ์เก่าคนเก่าที่เขาเลือก ตัวของเขาใช้ชีวิตที่อิสระนะคะ แต่มันก็มีในเรื่องของการรับผิดชอบ อาจจะเป็นครอบครัวกันมีลูกด้วยกันมีค่าใช้จ่ายร่วมกันที่จะต้องรับผิดชอบนะกับครอบครัวเก่าความสัมพันธ์เก่าก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ย เหมือน เรียกว่าพยายามที่จะ ยื้อ ให้มันอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนเก่าความสัมพันธ์เก่าก็ยังเป็นตัวจริงอยู่นะอาจจะมีในเรื่องของกฎหมาย นะข้อบังคับต่างๆนะที่ทำให้เขาต้องเลือกกลับมา หาความสัมพันธ์นี้นะคะแต่เขาใช้ชีวิตแบบ โสดแล้วก็ใช้ชีวิตที่อิสระนะคะ แม้ว่า สิ่งที่เขาเลือก มันจะทำให้เขาเหมือนกับไม่มีความสุขอะ ผู้คนรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ คือพยายามที่จะบอก พยายามที่จะ ให้เขา อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่อยากจะให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่ามองหาคนใหม่เข้ามาทดแทนคนเก่าที่เขาเลือก แม้เขาอยากจะบอกกับครอบครัวกับสังคม ว่าตัวของเขาเนี่ย เหมือนมีคนที่เจอคนที่ชอบคนที่ใช่อยู่แล้ว อยากจะสานสัมพันธ์อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ แต่ตัวของเขาก็พยายามที่จะแสดงออกว่า เขาอยู่ได้ มีความสุขได้กับคนที่เขาเลือกนะคะ กับความสัมพันธ์เก่าที่เขากลับมา แต่ภายในใจของเขาคือแบบ เหมือนพยายามปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง เสียงร้องครวญครางนะคะ จากคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าคนคุยเก่า การที่ตัวของเขาไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้เขาเชื่อมั่น ว่าคนรักเก่าของเขา เป็นเหมือนคู่รักพรหมลิขิตอะพรหมลิขิตจัดสรรให้เขา มาเจอความสัมพันธ์แบบนี้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้และสุดท้ายแล้ว ก็ ไม่ว่าเขาจะเจอใครไม่ว่าเขาจะเปิดใจให้ใครเขารู้สึกว่า เขาไม่กล้าพอที่จะไปเริ่มต้นใหม่ นะกับความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาเลย มันเหมือนกับคือมันมีความไม่มั่นใจ กับสิ่งที่เข้ามากับคนที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะถูกอกถูกใจเขาแค่ไหนก็ตาม แต่รู้สึกว่าเขามีความรู้สึกผิด กับคนเก่ามากๆก็เลยทำให้ตัวของเขา เหมือนยังไงซะก็กลับมาในความสัมพันธ์นี้แหละนะยังไงซะก็ต้องเหมือนกับว่าดูแลรับผิดชอบนะคะ แต่มันไม่มีความรักให้แก่กัน เสียงร้องครวญครางจากคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะเมื่อเขาเลือก คนเก่าของเขากับความรัก เขา รู้สึกเสียดาย นะใครสักคนหนึ่ง รู้สึกเสียใจ นะคะ กับคนที่เขารักมากชอบมากรู้สึกกับการที่ตัวของเขาเนี่ย สูญเสียใครบางคนไป ไม่สามารถที่จะ สานสัมพันธ์กับคนคนนั้นได้ นะคะ คือมันมีในเรื่องของการที่เขา เลือกกลับมาสานสัมพันธ์กับคนเก่า และเขาก็มีความ คิดความรู้สึกที่ว่าคนรักเก่าของเขาเนี่ยจะทำให้เขามีความสุข นะแต่พอเขาเลือกมาแล้วเขารู้สึกว่า ใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเนี่ยกลับมีความสุขกลับมีชีวิตที่อิสระนะคะสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่คิดถึงเขาเลยนะคะเขาเข้าใจว่า คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ต้องการเขาแล้วมีความสุขได้ก็เลยทำให้เขารู้สึก ว่าเขาไม่มีประโยชน์เขาไม่มีความสำคัญกับคุณเลยอารมณ์นี้นะคะ เสียงร้องครวญคราง และความทุกข์ทรมานใจ กับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าที่เขาเลือก เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวของเขา เขาเลือกที่จะเดินหนีจากคุณเขาเลือกที่จะปฏิเสธคุณทั้งๆที่ หัวใจของเขา ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ สิ่งที่เขาเชื่อมั่นเขายังมีความเชื่อมั่น ในตัวของเขาเองว่าคุณยังรักเขาอยู่นะ คุณยังต้องการเขาอยู่ แม้คุณจะไม่สนใจเขาอีกแล้วนะแต่เขายังมีความรู้สึกว่า คุณต้องรอเขาอยู่แน่ๆการที่คุณ อยู่เป็นโสดคนเดียวเนี่ย แล้วก็ไม่มีแฟนเนี่ยคุณต้องรักเขาอยู่แน่ๆเลยทำให้พลังงานของคนที่แบบเหมือนเชื่อมั่นในตัวเองนะชอบควบคุมความสัมพันธ์เนี่ยยังคิดแบบอยากจะวนเวียนกลับมาหาคุณอยู่นะคะ เสียงร้องครวญคราง ทุกข์ทรมานใจนะคะจากคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า เขายังรอคอย คุณ นะคะเขายังรอคอยการกลับมาในความสัมพันธ์นี้แม้มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบ เหมือนรู้ทั้งรู้ว่า มันจะเป็นรักสามเศร้ามันเป็น third party แต่เขาเชื่อว่า เมื่อเขาหลุดพ้น จากความสัมพันธ์เก่านี้ได้หรือว่าอาจจะมีการเคลียร์การจบความสัมพันธ์ ที่อยู่นี้ได้นะคะเขาจะสามารถที่จะกลับไปหาคุณ คือเขาบอกว่าเขาไม่อยู่นานหรอกกับความสัมพันธ์เก่าเนี่ยกับคนที่เขาเลือกเนี่ยนะคะ เขารอช่วงระยะเวลาที่แบบ คนที่เขาเลือกจะเคลียร์จะจบนะจะหย่าจะเลิกกับเขานะแล้วก็ปลดปล่อยให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะกับสิ่งที่เขาต้องการเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่นะเขาไม่ได้อยากจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ และเขาก็ไม่มีความสุขด้วยเขารู้นะคะแต่สิ่งที่เขารอคอยคือการจบการเคลียร์กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกนี่แหละ นะอาจจะมีในเรื่องของทะเบียนสมรสมีเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะที่จะต้องเคลียร์กันนี่คือเสียงร้องครวญครางนะจากคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าที่เขาอาจจะทิ้งคุณไปเพื่อที่จะ ไปเคลียร์ไปจบความสัมพันธ์ที่เขารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่สามารถทำให้เขามีความสุขได้ นะคะขอดูอนาคตหน่อย สิ่งที่เขาคิดจะทำกับคุณ สิ่งที่เขาคิดอยากจะทำกับคุณนะคะขอ5ใบ สามคทายืนรอเธอที่ทางช้างเผือก เพื่อที่จะเคลียร์ยุตินะคะความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวอยู่ณตอนนี้เวลานี้ นะเขาไม่ยอมที่จะ ให้มันเกิด นะความเจ็บปวด เกิดขึ้นแม้กระทั่งตัวเขาเองเขาก็จะไม่ ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเป็นรักซ้อนหรือว่ารักสามเศร้าอะไร เขาต้องการที่จะเคลียร์ให้เหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวในชีวิตของเขา และเขาถึงจะมีการ take action ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับคนที่เขาเลือกกับสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำกับคุณนะคะขอให้คุณรอนะถ้าคุณเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ขอดูข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ความในใจที่เขา ฝากมาบอกกับคุณนะคะ คุณคือ ครอบครัวของเขาคุณคือบ้านของเขา ถ้าเขาไม่ได้เลือกคุณไม่ได้อยู่กับคุณ ชีวิตเขาไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ เขาจะพยายามที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามที่จะจบความสัมพันธ์ ที่มันมีปัญหาณตอนนี้เวลานี้ เขา จะชัดเจนกับคุณเขาจะทำให้มันรวดเร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ เขาจะเคลียร์ตัวเอง เขาจะทำให้สถานะของเขาโสด เขาจะต้องยุติ อะไรที่มันไม่ใช่ เขาจะต้องยุติความสัมพันธ์ที่เขาไม่อยากจะอยู่นะตอนนี้เวลานี้เขาบอกว่า ขอให้คุณ รักแล้วก็รอเขา นะคะยังไงเขาก็ต้องเคลียร์ตัวเขาเองเพื่อที่จะมาหาคุณ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ถ้าหากคุณยังเชื่อมั่นศรัทธาในความรักที่เขามีต่อคุณ นะเขาหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า เขาจะต้อง มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นั้นนะแล้วก็ยุติความสัมพันธ์ลง นะคะอาจจะมีการเคลียร์ หย่าเลิกจบความสัมพันธ์นะตกลงในเรื่องของ ทรัพย์สมบัตินะต่างๆแล้วก็เคลียร์ตัวเองให้โสดแล้วก็มาหาคุณนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ